โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ย เรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Project Upright นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของไอ้เจ้าคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยถ้าลองดึกต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไฟล์มันเสียนะคะ คลิปวิดีโอที่เราเนี่ยทำการอัดไปก็เลยกลับมาใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการรีวิวกันตั้งแต่ต้นเลยละกัน ว่าไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรยังไงกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมกันก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งของเรานะคะ เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์YouTube อีกช่องหนึ่งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ก็ช่วยไปฝากผลงานเกี่ยวกับคลิปให้ด้วยละกันเนาะคลิป YouTube เราจะมีด้วยกันถึง 2 ช่องนะ อ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มเล่นในส่วนของไอ้เจ้า map Project Upright เลยละกันฮะเดี๋ยวเราขอทำการกด play ไปเนาะในส่วนของไอ้เจ้า map นี้เนี่ยชื่อหลายๆคนอาจจะรู้สึกคุ้นมากๆเลยนั่นก็เพราะว่า map นี้เนี่ยเขาได้รับ inspiration นะคะมาจาก map Stand Upright map แนวโจโจ้ที่ค่อนข้างจะดังมากๆ แต่เหมือนจะมีเหตุผลบางอย่างที่ต้องทำการปิดตัวลงไปเนาะเลยไม่มั่นใจว่าทำการปิดไปเพราะอะไรยังไงใครที่เคยเล่นก็สามารถบอกได้นะคะ นี่คือแบบไม่เคยเล่นเลยนะไอ้เจ้า map Stand Upright เนาะโอเค ในส่วนของ map นี้เนี่ยก็ไปทำการฟาร์มอะไรมาก็หลาย ๆ อย่างนะคะทุกคน ในส่วนของไอ้เจ้าตัวหน้าต่าง GUI จะมีอะไรกันบ้างนะคะ ทางด้านบนจะมีเป็นในส่วนของแถบบาร์ซึ่งจะมี XP นะคะบอกเอาไว้เนาะ มีระบบ XP bar แล้วก็เลเวลของเรานั่นเอง จะสามารถปิดเสียงเพลงในเกมแล้วก็ปรับภาพให้มันไม่เบลอได้นะตรงทางด้านขวามือกันบ้างนะคะ จะมีระบบแก๊งเนาะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถสร้างแก๊งของตัวเองได้นั่นเองโดยการใส่รูปภาพ ใส่ชื่อของแก๊งเนาะแล้วก็ description ห้ามเกินตัวอักษรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ Discord ID เนาะอ่ะไปประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราจะสร้างเนี่ยต้องมีเงินในเกมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50,000 C ในการสร้างแก๊งต่อ 1 แก๊งเนาะประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นระบบ setting ซึ่งไม่มีนะคะ แล้วก็ไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน0.51 ด้วย โอเค แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นระบบเมนู ระบบเมนูเนี่ยจะมี quest นะคะ คุณผู้ชมสามารถมาดูได้ว่าเรามี quest อะไรต้องทำบ้างอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น player ในนี้เนี่ยคือเราอยู่ใน private server นะคะ มันก็เลยจะไม่มีคนเนาะ private server นี้ฟรีนะ แล้วก็คนที่เล่นบนมือถือเนี่ย น่าจะสามารถเล่นได้ด้วยเพราะว่าตรงทางหน้า description ตัวเกมเนี่ย เหมือนทางเกมเขาบอกเอาไว้ว่า mobile support เนาะ โอเค แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นเมนูเป็นข้อมูล stand นั่นเอง ในส่วนของ stand เนี่ยก็จะดูด้วยนะคะว่ามันสามารถอัพอะไรได้บ้างนั่นเองเนาะ มันจะคล้ายๆกับอารมณ์ skill tree นั่นเองฮะ ประมาณนี้เลย Instant Auto Fill สามารถเติมได้เองอัตโนมัติอะไรประมาณนี้ ถ้าเราจะดูว่าเราเนี่ยต้องอัพ skill ไหนกันแน่ก็ให้ดูตรงทางด้านขวามือนะคะ ขวามือล่าง ก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าเราสามารถเป็น perk point อะไรยังไงกันบ้าง ก็อยากจะอัพอันไหนก็สามารถกดได้เลยนะ อ่ะ ประมาณนี้เลย โอเค แต่ว่าต้องมี Stand ก่อนค่ะทุกคน ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะไม่สามารถอัพได้นะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นระบบ Stat นั่นเอง ในส่วนของ Stand ที่เราใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยนั่นก็คือ Silver Charlotte เนาะ ก็ในส่วนของตรงนี้จะมีการบอกแบบการโจมตีปกติเลยของ Stand แล้วก็เลือดของ Stand นะคะ Barrage Range Seconds ก็จะเป็นระยะการโจมตีเนาะว่าแบบนานขึ้นกี่วิอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ tier ของ Stand นั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ก็คือ B ลบนะคะของ Silver Charlotte แล้วก็อย่างต่อไปจะเป็น Cash นั่นเองเป็นจำนวนเงินในเกมที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของหน้าต่าง GUI เจ้า map Project Upright นั่นเอง แล้วก็อย่างต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของระบบไอเทมกันบ้าง ในส่วนของตรงทางด้านล่างเนี่ยก็ไปทำการฟาร์มมานะคะจะมีที่เป็นสีลักษณ์สีแดงนะจะเป็นโลกากา fruit เนาะ อ่ะประมาณนี้หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ Unusual Arrow ไอ้เจ้า Arrow อันนี้เนี่ยจะมีความแปลกผิดปกติเพราะว่ามันจะมีแบบว่าออร่าที่อยู่ตรงปลายลูกศรนะคะ ในส่วนของ Arrow นี้เนี่ยถ้าจะใช้งานต้องมีเลเวลอยู่ที่ประมาณ 30 up ขึ้นไปนะคะ ก็ต้องไปทำการฟาร์มมาอะไรค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าออกจากเกมของไม่หายด้วยซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แบบนี้นะคะ กด Control จะเป็นการวิ่ง กด Alternate จะเป็นการ Dash เนาะ แล้วก็ quest แรกที่เราจะต้องมาทำสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเลยนั่นก็คือต้องมาคุยกับจอลูโน่นั่นเองฮะ จะอยู่ตรงใกล้ๆกับริม map อยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม โอเค อันนี้เนี่ยก็สามารถกดคุยเนาะเพื่อที่จะเป็นการรับ quest ได้อะไรประมาณนี้ ตรงทางด้านขวามือก็จะมีการบอกด้วยนะคะว่าต้องทำการกำจัดอะไรยังไงกันบ้างนั่นเอง อ่ะโอเคแล้วเราต้องทำการกำจัดเจ้าตัว Bad GI นะคะ ลองทำการอัญเชิญ Stand ให้ดูกันก่อน ตัว Q จะเป็นการอัญเชิญ Stand ออกมานะคะ ถ้าใครมี Arrow เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูกันก่อนละกัน กด Shift จะเป็นการ Shift Lock นั่นเอง skill แรกเป็นการโจมตีปกติก่อน นี่มันสามารถโจมตีเรากลับได้ด้วยนะคะ พวก NPC พวกนี้ skill อันแรกเป็น skill E กันก่อน เป็น Barrage นะคะทุกคน แล้วก็ skill R เป็นการต่อยหนักนั่นเอง ตรงทางด้านมุมบนประมาณขวาๆเนี่ยกลางๆเนี่ยก็จะมีเป็นแบบชื่อ skill แล้วก็ cooldown ของ skill นั้นเนาะ ต่อไปจะเป็น skill X นะคะนี่ Wind Slash นะคะทุกคน นี่แน่อ่ะเรียบร้อย skill Z เป็นการปล่อยนี่แน่ไม่โดนฮะ นี่โอเค มาทำการอันนี้สุดท้ายแล้วกัน โจมตีไปค่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเค แล้วก็ skill อันนี้นะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ ค่อนข้างจะ easy มากๆค่ะคุณผู้ชมในส่วนของ quest แรกเนาะ แล้วก็แบบนี้เนี่ยจะมีเป็น NPC ตัวอื่นๆก็มีด้วยเช่นกัน แต่เราเนี่ยจะพาทุกคนไปสำรวจ NPC ที่ค่อนข้างจะสำคัญหลักๆเลยละกันเนาะ อันนี้ใช่ Usual Arrow หรือเปล่า จริงด้วย Unusual Arrow นะคะ ก็จะมีเป็นปลายลูกศรที่เป็นแบบออร่า แล้วก็บางทีเนี่ยจะมีเป็นไอ้เจ้าตัวบอสด้วยนะคะทุกคน หน้าตาตัวนี้เนี่ยคือหลอนมากเลยอะดูดิ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยฮะ ไปดีกว่าฮะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะขอพาทุกคนเนี่ยไปทำการดู NPC ตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ามี NPC ใครบ้างเนาะอย่างแรกจะเป็นเจ้าตัว โอคุยาสึนะคะเลเวล30เนาะสามารถมาทำการโจมตีเจ้าตัวคิระได้นั่นเอง ในส่วนของไอเทมเนี่ยสามารถเกิดได้จากไหนบ้าง สามารถเกิดได้ตามทางเท้าปกติทั่วไปเลยเนาะประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ map ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ มี NPC หลายคนที่เราสามารถกดรับ quest ได้เนาะ โอเค อันนี้จะเป็นมิคิทากะนะคะ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัว quest อาจารย์โลหังเลเวล50บวก ถ้าเราเลเวลไม่ถึงเนี่ย เราจะไม่สามารถรับ quest ได้นั้นนะ โอเค ต้องมีเลเวลตามที่เขาต้องการก่อน เดี๋ยวดูซิไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นแบบแถบสีขาวข้างล่างเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว NPC หรือว่าสิ่งที่เราต้องทำการกำจัดเนาะ ของไอ้เจ้า quest โคอิจิเลเวล5นะคะทุกคน โอเค ไหนดูซิมีใครอีกบ้าง ตรงนี้จะมีโจเซฟ โจสตาร์นะคะเลเวล25บวก แล้วก็ตรงทางด้านบนเนี่ยเหมือนจะมีเป็น The World นะคะใช่ไหม น่าจะเป็น The World เนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำการสำรวจกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ในส่วนของไอเทมแบบนี้เนี่ยหาได้ค่อนข้างจะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาเนาะ ในส่วนของตอนจุดนี้มีใครบ้างเอ่ย อันนี้คือเราไม่ได้สำรวจนะ ไม่มี โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปทำการอันนี้กันต่อ ตรงนี้น่าจะมีเป็นรถสว่านนะคะทุกคน กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นอับดุลปีในส่วนของบอสที่เราต้องทำการกำจัดด้วย โอเค ไหนดูสิ มี arrow เกิดอะไรบ้างหรือเปล่า ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้คือสำคัญค่อนข้างจะสำคัญจริงๆสำหรับใครที่อยากจะเก็บ stand ต้องมาทำการคุยกับเจ้าตัวที่มีชื่อว่าแพนนะคะ ต้องทำการกดตัว E ไปการคุยกันก่อน เขาก็จะถามเราว่าพันสุกิเนาะ จะถามเราว่า เอ้ย นายเนี่ย หรือว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะเข้าไปยัง storage room หรือเปล่า ก็กดยืนยันนะคะ กดยืนยันแล้วมันจะเป็นการเดินเข้าไปอัตโนมัตินั่นเองเนาะ แล้วก็จะทำการ warp มายังตรงจุดนี้นั่นเอง ตรงจุดนี้น่าจะมี NPC 2 คน สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือไอ้เจ้าตัวที่มีชื่อว่า Big Dummy นั่นเองค่ะ จะเป็นที่เก็บ stand นั่นเองเนาะ ต้องการที่จะดูในส่วนของช่องเก็บ stand หรือเปล่า แน่นอน เราจะสามารถเก็บ stand ได้ถึงจำนวน 3 ช่องด้วยกันนะคะ ตรงจุดนี้ สามารถเก็บได้เลย โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าจะออกเนี่ย ต้องทำการกดกับไอ้เจ้าตัวเบราว์เซอร์ก่อนเนาะ ถ้าเดินไปเข้าไปออกเนี่ยก็คือจะไม่ได้นะคะ นี่ ออกไปจากตรง storage room เป็นที่เรียบร้อย มาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำการสำรวจกันต่อว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะ ไหนดูซิ ตรงนี้จะมีเป็น NPC ด้วยนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย arrow แบบปกติ ถ้าเป็น arrow ปกติเนี่ยจะไม่มีเป็นแบบว่าปลายลูกศรที่มันเป็นแบบวิ่งวับนะคะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวเราจะขอทำการรีแล้วก็ลองสุ่ม stand ให้ดูสักครั้งหนึ่งละกัน เดี๋ยวเราจะให้โลกาก้า fruit ในการรี stand นะคะ เวลากดใช้งานโลกาก้า fruit level 1ก็สามารถใช้งานได้แล้ว มันก็จะถามว่า เอ้ย ถ้ากินเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นการ reset stand ทันที แล้วก็ perk ด้วย ประมาณนี้ฮะ ก็กดยืนยัน นี่แอนิเมชันในการกินโลกาก้า fruit แล้วก็แอนิเมชันในการปัก arrow นะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่เลย ก็ทำการกดยืนยัน เป็นการปักใช้งาน arrow นะ เวลาเอฟเฟกก็จะมีเป็นเอฟเฟกสีขาวล้อมรอบเราประมาณนี้เลยค่ะทุกคน อาจจะมีแค่ประมาณนี้ stand ที่เราได้มา <laughs> ก็คือตัวซ้ำอีกแล้วนะคะ โอเคไม่เป็นไร ตัวนี้จะมี quest ที่ต้องมาคุยกับไอ้เจ้าตัว DO ด้วยเหมือนกัน โอเคเลย map ค่อนข้างจะกว้างสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม โอเคไหนดูซิตรงจุดนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มี เอ๊ะไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ โอเค ในส่วนของแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมั่นใจนะว่ามันเหมือน Stand Upright หรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเล่น ใครที่เคยเล่นแล้วก็แบบเฮ้ยมันรู้สึกคุ้นๆจังอะไรอย่างนี้ก็สามารถบอกได้นะคะ มาทำการรีกันอีกรอบนึงละกัน มากดใช้งาน นี่แหละกดนี้กินโลกาก้า fruit ไปแล้วก็ใช้งาน Stand Arrow ขอเป็น Stand ตัวใหม่ด้วย โอเค สิ่งที่ได้มาในคราวนี้จะเป็นตัวอะไรกันแน่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมกัน โอ้โห <laughs> เกลือจัดๆโอเคตรงจุดบริเวณศูนย์กลางเนี่ยจะมีเป็นพวกแบบ dummy ให้เราทดสอบ skill ด้วยนะ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆจะมีหลายตัวเลย เมื่อกี้เราเห็นอะไรแวบๆเอ่ย หายไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราดูซิตรงนี้จะเป็นแพนเหมือนกัน เป็น Leg Quest เนาะ เลเวล15 สิ่งที่เขาต้องการก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ป้ายบิลบอร์ดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คืออยากจะให้ดูกันมากๆเลย ในส่วนของป้ายบิลบอร์ดตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือนประมาณว่าไอ้เจ้าตัวไอเทมชิ้นไหนเนี่ยเราจะสามารถมีกี่เปอร์เซ็นต์สุ่มได้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก่อนที่จะทำการสุ่มการขอทำการดูข้อมูลเจ้าตัว Silver Charlotte 10% กันเลยทีเดียวนะคะไอ้เจ้าตัว Silver Charlotte แต่ขอทำการรีละกัน แล้วค่อยไปดูพวกป้ายละกันนะคะว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะ โอเค ก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราจะค่อยให้ดูทีหลังละกัน มาทำการใช้งาน stand ตัวใหม่ please เถอะ นี่ สิ่งที่ได้มาเป็นตัวอะไรเอ่ย เรามาดูพร้อมกันฮะ The Hand นะ โอเค ได้อยู่ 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 งั้นเดี๋ยวค่อยทำการรีวิว skill ให้ดูละกัน อย่างแรกเลยจะเป็นป้ายแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นป้ายนี้นะ ป้ายนี้เนี่ยจะเป็นการevo stand เนาะหรือว่าเป็นการทำให้ stand ของเรากลายเป็นร่างต่อไป จะมีเจ้าตัวประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม The World Over Heaven Premium Macro Requiem อะไรประมาณนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆ อย่างต่อไปจะเป็น Unusual Chance นะคะ หรือว่า Item Stand ที่จะมีโอกาสได้รับจากเจ้าตัว Unusual Arrow นั่นเองเนาะ ก็เปอร์เซ็นต์จะค่อนข้างเยอะกว่าเดิมมากๆเลยเห็นไหมเอ่ย มี D4C White Snake The Old The World ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอัปเดตล่าสุดที่เขาเนี่ยได้ทำการ add เข้ามาใหม่นะคะ แต่ว่า 0.1% ค่อนข้างที่จะได้ยากมากๆอีกด้วยเนาะ ต้องมีดวงกันอยู่พอสมควร มี Echoes Act 1 ด้วย แล้วก็ Arrow Chance อันนี้จะเป็น Arrow ปกตินะคะ Silver Charlotte 10%เจ้าตัวครีม 10%เราได้มาเป็นThe Hand ใช่ไหม5%ก็คือตัวนี้นะคะ ก็โอเคอยู่ มี The World Alternate Universe ด้วย Purple Haze River Down D4C Premium Marco อะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆ ตัวที่ได้ยากที่สุดจากไอ้เจ้าตัว Arrow นะคะ Stand Arrow ปกตินั่นก็คือ Star Platinum OVA นะ อะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบดีนะ จะได้รู้ด้วยว่าเราเนี่ยได้ตัวหายากอะไรมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ในส่วนของบรรยากาศแบบเนี่ยก็ถือว่ารวมๆแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะขอทำการพาทุกคนไปรีวิว skill ของไอ้เจ้าตัว The Hand ดูกันก่อนละกันว่าเป็นอะไรยังไงนะ ขอทำการกดรับ quest ด้วยละกัน เหมือน quest เราเนี่ยจะเสร็จไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนจะยัง bug ๆอยู่ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ โอเคมา เดี๋ยวขอทำการรีวิว skill ให้ดูกันก่อนละกัน โจมตีปกติ damage 13.5 เลยนะ รุนแรงมากค่ะคุณผู้ชม skill E damage เข้าไปทีละลบ2.4 โอ้โห เยอะมาก skill R damage 18.9 one shot หรือเปล่า ไม่ฮะ แต่โจมตีปกตินี่คือแรงจริง skill T นี่ฮะ skill นี้นะ Erasure Teleport เป็นการลบการ teleport หรือเปล่า นี่ฮะเรียบร้อย skill F ไม่มี skill Y ไม่มีนะคะทุกคน skill G skill H skill Z มีนะคะ เป็น Right Hand Swipe เนาะ ก็ skill X ล่ะ เป็นการ Erasure นั่นเอง โอ้โห ปาดทีนึงนะคะ ค่อนข้างจะใช้ได้เลยคุณผู้ชม skill ของไอ้เจ้าตัว The Hand นะ ค่อนข้างจะ damage รุนแรงสุดๆไปเลย ก็ถือว่าโดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้เลยฮะตัวนี้ โอเค อันนี้นะก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวในส่วนของแบบที่มีชื่อว่า Project Upright นะคะ เป็นแบบที่ค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็ดีกันเลยทีเดียวเนาะคุณผู้ชม ก็รีวิวไว้ประมาณนี้ละกัน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้เนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยทำการรีวิวแบบอะไรหรือว่าเกมไหนบน Roblox สามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม